สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ทุ่งนานะครับผม ชมบรรยากาศท้องทุ่งเขียวขจีนะครับวันนี้ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูของการทำไร่ไถนาแล้วครับผม ปักดำครับบางพื้นที่เขาก็ยังใช้วิธีการ ดำดำนานะครับแบบสมัยโบราณนะครับสมัยก่อน เพราะว่าการใช้กล้านะครับก็ยังความจำเป็นอยู่ในพื้นที่ที่น้ำลุ่มน้ำลึกนะครับ พื้นที่น้ำลึกต้องใช้กล้านะครับ แต่ถ้าจะหว่านเลยก็ไม่ได้นะครับ ก็ต้องใช้ วิธีการ ถอน ถอนหญ้าไอ้ถอนกล้าแล้วก็ไปปักดำนะครับ บางพื้นที่ก็ยังมีการขายขายกล้ากันอยู่นะครับ ก็เป็นมัดๆนะครับแบบนี้ก็เป็นมัดรับมันห้าบาทนะครับ สามบาทถึงห้าบาทนะครับ แถวแถวนี้นะแถวบ้าน ก็ ประโยชน์ก็คือนะครับใช้ในการดำ พื้นที่ลุ่มนะครับ หรือซ่อมแซม นาที่ ข้าวเสียหายจาก ศัตรูพืชนะครับ เช่นปูหรือหอยที่มากิน กินข้าวก็ใช้วิธีดำซ่อมแซมนะครับ ก็เก็บบรรยากาศท้องทุ่งมาให้ชมครับสวัสดีครับผม